24 English consonant sound ฝึกออกเสียงเต็มปากเต็มคำแบบฝรั่งไม่งงนะครับ ในภาษาอังกฤษมีพยัญชนะทั้งหมด 24 เสียงมาดูกันเลยนะครับ B bee, sh cheese, ship, shin, d dog, th then, this, the, f free, g green, h he, j jam, judge, large, y yet, use, yellow, k key, l lee, m me, n knee, now, not, ng sing, ring, long, p pea, r read, s see, sh she, ship, show, t tea, th thin, thick, think, v we, w we, z z zoo, zh leisure, vision, seizure ไปลองฝึกกันดูนะครับ ถ้าอยากพูดได้เก่งก็ต้องฝึกฝนนะครับ ฝึกออกเสียงที่ถูกต้องด้วยตัวเองด้วยสัตว์อักษรพร้อมความอ่านไทยได้ที่ longdodict.com นะครับ ตอนนี้มีหลักสูตรพูดอังกฤษเต็มปากเต็มคำ Correct Thai Accent เพียง 490 บาทตลอดชีพนะครับ ออกเสียงได้ดีขึ้นใน 10 ชั่วโมง สำเนียงไหนก็ออกเสียงได้ถูกต้องนะครับ ฝากกันไว้ด้วยนะครับ